ครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับต้อม ชาแนล53นะครับ ด้วยผัดพริกแกงผักบุ้งใส่หมูหมักนุ่มๆนะครับผมวิธีการทำก็ง่ายๆนะครับผมเหมาะกับทำทานในครอบครัวนะครับ หรือว่าจะค้าขายก็ค้าขายดีนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับผม นี่ครับสูตรอร่อยง่ายขายดีนะครับ ผัดพริกแกงผักบุ้งใส่หมูนะครับ นุ่มกรอบรสเข้มข้นนะครับผมอย่าลืมกดติดตามต้อม ชาแนล53ด้วยครับผมแฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับ ก็มาดูวัตถุดิบกันเลยนะครับก็จะมีผักบุ้งนะครับ ผมก็จะเรียกว่า ผักบุ้งเย็นตาโฟนะครับเลือกสวยๆมานะครับนี่ครับก้านอวบๆนะครับผม นะครับยาวๆนะครับผมนะครับแล้วก็ส่วนของหมูแดงนะครับนะครับเมื่อหั่นเสร็จแล้วนะครับ ก็ล้าง ขยำด้วยเกลือนะครับ ล้างน้ำเปล่าให้สะอาดนะครับผมแล้วก็มีส่วนของพริกแกงผัดเผ็ดนะครับผมนี่ครับ ใส่กะปิใส่ กระเทียมอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับผสมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีพริกแดงนะครับ ใบโหระพานะครับผมนี่ครับ อันนี้ยังไม่ได้เด็ดนะครับเดี๋ยวสักครู่เราจะล้างทุกอย่างนะครับ นะครับผมเครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลทรายผงปรุงรสซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสน้ำมันหอยน้ำปลานะครับผมนะครับ นะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับ เหมือนเมนูทั่วๆไปนะครับผม การทำคลิปก็ให้เพื่อนๆได้เห็นอย่างชัดเจนนะครับ ไม่ต้องมีลูกเล่นอะไรมากมายใช่ไหมครับนะครับ นี่ผักบุ้งนะครับหั่นเป็นท่อนๆประมาณนี้นะครับ ส่วนก้านส่วนใบแยกออกนะครับ ผมล้าง แช่น้ำให้สะอาดนะครับผมนะครับ หมูก็หมักด้วยซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสน้ำมันหอยอย่างละนิดหน่อยครับผมหมักทิ้งไว้สักประมาณ20นาทีนะครับผมใบโหระพาเด็ดเรียบร้อยพริกแดงแล้วก็ใบมะกรูดนะครับ พริกแดงหั่นประมาณนี้เลยนะครับ นี่คือขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบนะครับ เดี๋ยวสักครู่จะลงมือผัดนะครับเพื่อนๆครับทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้วครับสำหรับการทำเมนูที่อร่อยนะครับผม ดูไปเรื่อยๆนะครับ จะอธิบายไว้อย่างละเอียดแล้วนะครับผมนะครับน้ำตาลทรายก็มีนะครับ นะครับตั้งกระทะใส่น้ำมันไปหน่อยนะครับผมแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปผัดให้หอมนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับชอบความเผ็ดแค่ไหนก็ใส่ไป กับปริมาณเอาเองนะครับผม จะไม่บอกนะครับว่าจำนวนเท่าไหร่นะครับผม <laughs> เพราะว่าแต่ละท่านทานรสชาติความเผ็ดไม่เหมือนกันนะครับผมก็จะชอบเผ็ดก็จะใส่พริกไปเยอะหน่อยนะครับผมตามด้วยใส่หมูที่เราหมักลงไปนะครับนี่ครับ ใส่ลงไปผัดเลยนะครับ ผัดให้หอมนะครับผมพริกแกงเข้าไปในเนื้อหมูนะครับนะครับ รสชาติของหมูก็ออกมานะครับ ผสมผสานกันนะครับผม เดี๋ยวสักครู่เราจะใส่เครื่องปรุงนะครับ ถ้าแห้งไปใส่น้ำลงไปนิดนะครับผม หอมฉุนเลยครับเพื่อนๆครับผมตามด้วย น้ำมันหอยนะครับ ครับซีอิ๊วขาวนะครับซอสปรุงรสนะครับผม แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสน้ำตาลทรายนะครับผม นะครับผมกะปริมาณนั้นนะครับชิมรสชาติก่อนนะครับก่อนที่จะใส่น้ำปลานะครับชิมรสชาติของพริกแกงด้วยนะครับ เราจะได้กะถูกนะครับผม หอมฉุนเลยนะครับผมเพราะว่าใส่พริกเยอะนะครับผม <laughs> อร่อยครับอร่อยจริงๆนะครับผม หมูเราก็ทำการหมักนะครับจะมีความนุ่มนะครับส่วนการใส่ ผักบุ้งนะครับและก็ใส่ใบนะครับเราจะไม่ผัด ในกระทะให้มันนานมากนะครับผมเพราะว่า เราจะชอบทานแบบก้านผักบุ้งกรอบๆนะครับผม นี่ใส่ลงไปแล้วนะครับ ถ้าชอบความฉ่ำของผัดก็ใส่น้ำลงไปได้นะครับในขณะนี้นะครับผมใส่ลงไปได้เลยนะครับค่อยๆใส่ลงไปเลยครับสำหรับน้ำสะอาดๆนะครับใส่ลงไปนะครับ ตอนนี้ก็ผัดคลุกเคล้านะครับให้ก้านเขาสลดหน่อยนะครับ แล้วสักครู่เราค่อยตามด้วยใบนะครับผมเพราะว่า ใส่เยอะไปนะครับกระทะมันขนาดกระทะใหญ่ครับยังล้นกระทะเลยนะครับผม ค่อยๆผัดไปนะครับ นะครับน่าทานมากเลยครับผมก้านผักบุ้งนี่ เรียกว่ากรุบกรอบนะครับอร่อยนะครับผม สำหรับผัดพริกแกงผักบุ้งนี่ก็จะมีความเผ็ดนะครับมีความหวานนะครับมีความเค็มนะครับผมในตัวนะครับผม เรียกว่ารสชาติกลมกล่อมพอดีเลยนะครับผมจากนี้ก็ใส่ใบไปเลยนะครับส่วนของใบนะครับ มีเท่าไหร่ใส่ลงไปเลยนะครับผม น่าทานมากเลยนะครับสำหรับ ผักบุ้งนะครับวันนี้นะครับเพราะว่ามีประโยชน์นะครับต่อสุขภาพนะครับผม ช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายด้วยนะครับผม บำรุงสายตาได้นะครับ ผักบุ้งนะครับผม มีประโยชน์ ผักบุ้งก็มีหลายชนิดนะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าผักบุ้งเย็นตาโฟนะครับ ครับ นี่ครับผักเริ่มสลดแล้วครับ สังเกตก้านของผักบุ้งนะครับ ยังมีความกรุบกรอบอยู่นะครับ เราจะไม่ผัดให้เขาแห้งกว่านี้นะครับผม แห้งไปแล้วก็จะเหี่ยวนะครับ ไม่ค่อยน่าทานนะครับผม ช่วงนี้ก็ใส่น้ำลงไปนิดนะครับผมให้ความ เขาเรียกว่ามี รสชาติของน้ำด้วยนะครับ น้ำผัดคลุกข้าวอร่อยนะครับผม นี่ครับน่าทานมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ หมูก็นุ่มนะครับ ก้านคะน้าก็มีความกรุบกรอบนะครับผม โรยด้วยพริกไทยหน่อยนะครับผม แล้วก็ตามด้วยพริกแดงครับ พริกแดงที่เราหั่น ไว้นะครับ แล้วก็ใบมะกรูดนะครับผม ผัดคลุกเคล้านะครับผม หอมฉุนเลยนะครับเพื่อนๆครับผม นะครับน่าทานจริงๆนะครับผม ตามด้วยใบโหระพานะครับผม ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับใบโหระพานะครับผมก็ มีความหอมนะครับใบโหระพานะครับผม ครับทานดีมีประโยชน์เหมือนกันนะครับ นี่ครับผัดคลุกเคล้าไปสักพักครับผมแล้วเราก็ตักขึ้นเลยนะครับ เมื่อชิมรสชาติได้ที่แล้วนะครับผม น่าทานจริงๆนะครับเพื่อนๆครับลองไปทำทานดูนะครับพ่อครัวแม่ครัวมือใหม่นะครับผมเคล็ดลับง่ายๆนะครับ จะทำค้าขายก็ขายค้าขายดีนะครับสำหรับแม่ค้าพ่อค้านะครับผม นี่ครับตักราดข้าวนะครับ อร่อยเลยนะครับผมทานเพลินเลยนะครับผมเสร็จแล้วนะครับ ตักใส่จานแล้วครับผม เพื่อนๆลองมาชิมกันได้เลยนะครับ รับรองครับติดใจเลยนะครับผม กลมกล่อมนะครับ มีรสเรียกว่าความเผ็ดจัดจ้านเข้มข้นนะครับผม เนื้อหมูนุ่มๆนะครับผม ไม่แข็งกระด้างนะครับผมเพราะว่าเราหมักนะครับผม นี่ครับตักใส่จานแล้วครับน่าทานจริงๆนะครับ ครับลองไปทำทานนะครับนี่ครับประดับด้วยใบโหระพานะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นความก็เรียกว่าน่าทานนะครับสีสันนะครับผม นี่ครับ <laughs> น่าทานจริงๆนะครับผม อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องต้อม ชาแนล 53 นะครับ เราจะมีเมนูอร่อยๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ เคล็ดลับการทำง่ายๆนะครับผม พิถีพิถันนะครับ การทำอาหารนะครับ จะทำให้ทุกคนในครอบครัวอิ่มไปด้วยกันนะครับ นะครับ กลับมาทานด้วยกันนะครับผม อร่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ